คงตังเมืองเมืองยันครับนะ มาวิจอมตัง นี่ปลาดารา ดาราเกาหลีมาสองเกาะ
มามามาหากินข้าวซอย
กินมาม่า สาเส้นตังเมืองยัน อันนี้ผมเลี้ยงนาน มาจากเชียงตุง ไปเที่ยวเมืองเงียนครับ ชื่อเป็นรัฐรัฐฉานชื่อดังครับเมืองเงียนรัฐฉาน ตะวันออกครับเมืองเงียนครับเมืองเงียนก็เขตติดติดกับเมืองปอกครับพอดีมาหยุดยั้ง พักรถนะครับ ความร้อนของรถมันจะร้อนเกินไปขึ้นดอยมาทั้ง หลายชั่วโมงครับ นี่ครับมาหากินของนี่คือ ภาษาไทยใหญ่คือว่ามาฮู ผีหมอยเนอะ อันนี้คือ นี่ครับของกินธรรมชาติครับนี่ๆๆกินได้ครับกินได้ทันที ดีดได้กินได้ครับนี่ๆๆครับ ครับ จากขับรถมาหลายชั่วโมง มาถึงที่พักครับ พักกินมาฮู้ครับ <laughs> นี่ครับเห็นลูกหน่อยครับ ใกล้ๆครับมาฮู้มาฮู้ภาษาไทยใหญ่ครับ นี่นี่นี่ครับ นี่นี่นี่กินได้ที่เหลืองๆนี่คือว่าสุกแล้วนะครับนี่ ครับนี่ครับ นี่นี่ครับนี่ครับ กินนี่ครับที่เด็ดมาครับโอเค ได้เยอะเลยครับทีนี้ นี่หลังจากดีดได้แล้วก็มากินเก็บเกี่ยวกินเฮ้กินสดๆครับสดๆร้อนๆครับนี่นี่นี่ครับ หันก็ครับ นี่นี่นี่มันแหลกไปแล้วครับดูพุงมันก็รู้ครับ
อยากกินก็มาแล้วครับ มันมันอยู่ตรงนี้
<laughs>
มันอยู่บนดอยอยู่บนดอย
เห็นไหมครับ